สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PG Channel นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาตลุย Season Pass ของเกม Roller Coins กันนะคะ Season Pass Season สี่ นะคะ อันนี้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนแล้ว ก็คือเริ่มมาได้ ห้า วัน พอทุกคนเข้ามาในหน้าเล่นเกมหลังจากที่ล็อกอินแล้วนะ มันก็จะขึ้นให้กดรับโบนัสรายวันตรงนี้ Season Pass รอบนี้จะอยู่ทั้งหมด สอง เดือนนะ หกสิบ วัน ก็วันนี้เดี๋ยวจะทำคลิปตะลุย Season Pass ให้ดูง่ายๆกันนะคะ ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง แล้วก็มีของรางวัลแจกเพียบเลย เข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้เขาจะบอกเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารต่างๆ แล้วก็มากด collect รับโบนัสรายวันตรงนี้เลย โอเค ห้องเราก็เหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นจากปกติเท่าไหร่ เหรียญตอนนี้ขุดแต่ อาร์ แอล ที กับ Bitcoin นะคะ recharge สักหน่อย เราเข้าไปดู quest รายวันของ Season Pass ได้ที่นี่นะคะ เข้ามาตรง Shop ตอนนี้ก็มี Weekly Offer อีก สอง วันอะแต่ของหมดเกลี้ยง โอเค Event Pass นะ ก็ถ้าเล่นแบบเราสายฟรีก็อาจจะได้ของไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็สามารถกดอัปเดต Event ได้ ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ พูดง่ายๆก็คือต้องเติมเงินนั่นแหละ ถึงจะได้รางวัลเยอะขึ้น แต่สายฟรีก็เล่นได้เหมือนเดิมนะ อันนี้เราเล่นแบบขี้เกียจขี้เกียจนะ เพิ่งเลเวลสองเอง ไม่ได้เล่นครบทุกวัน เลเวลหนึ่งถ้าเราอัปเกรดแล้วเราก็จะได้เครื่องนี้ด้วย แต่เราไม่ได้ เราจะมาได้ตรงคำว่า Free นี้นะคะ ก็คือต้องเลเวลสามก่อน แต่รางวัลเขาก็มีแจกเยอะ เพียงแต่ว่าสายฟรีเนี่ยก็อาจจะได้น้อยหน่อย แต่เขาก็แจกนะ แจกให้สายฟรีด้วยไม่ใช่ว่าไม่แจกเลย อ่ะ ก็เป็นข้อดีของเกมนี้ไปนะ สายฟรีแต่ถ้าขยันอะเราก็ได้เยอะเหมือนกัน มาดู Event Quest ของวันนี้นะคะ เหลือเวลาเล่นอีก สิบสอง ชั่วโมง เข้าใจว่า rerun ทุกๆ หกโมงเช้านะ ก็ quest ที่เยอะสุดก็คือชนะ แปดสิบ เกม ชนะ สี่สิบ เกม ก็จะได้ตัว เอ็กซ์ พี ตัวนี้มันก็จะไปเพิ่มเลเวลของเราเนาะ วันนี้เขาให้เล่นชนะ Flappy Rocket สิบห้า เกม ก็คือยากแล้ว เพราะเราไม่ถนัดเกมนี้ แล้วก็ Crypto Noise อ่ะ แล้วก็จะมี Quest ง่ายๆ Subscribe Facebook Subscribe Discord เราก็ทำอยู่แล้ว อืม แล้วก็อันนี้คนจะไม่ค่อยสนใจแต่ว่าได้เยอะนะ ก็คือชวนเพื่อนมาเล่น ก็เอา referral เอาลิงก์เราอะไปให้เพื่อนเข้ามาสมัครผ่าน Facebook ก็ได้ ได้แต้มเยอะตัวนี้อะใช้เหรียญสิบ อาร์ แอล ที Token ก็ได้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าเรามีไม่ถึง แล้วก็เปิดกล่องสุ่มที่ไม่ได้เติมเงินซื้อเหมือนกัน เราลองแบบสายฟรีดูว่าเกมนี้จะได้ประมาณไหนเนาะ อันนี้ก็คือเป้าหมายที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรก เออหลังจากที่คราวที่แล้วลองไลฟ์ผ่าน YouTube ก็สนุกดี แต่ว่ามันยังไม่มีคนเข้ามาดูเยอะ อาจจะด้วยช่วงเวลาที่เราสามารถที่จะไลฟ์ได้เนี่ย มันอาจจะยังไม่ตรงกับคนอื่นเท่าไหร่ ก็เลยวันนี้ลงเป็นคลิปธรรมดาทั่วไปก่อนละกัน แต่ก็อยากจะมาตะลุย Season Pass ให้ทุกคนได้ดู โอเค มาเลย เราเริ่มจาก Subscribe Discord ซึ่งก็ทำอยู่แล้วนะ เหมือนแจกฟรี ก็นั่นแหละ เข้ามาตรงนี้ ง่ายๆก็คือทำตามที่เขาบอก เขาให้ทำอะไรเราก็ทำนะคะ แล้วเราก็จะได้แต้ม เราเอาแต้มไปแลกของ อันนี้คือจุดประสงค์หลักๆของ Season Pass ส่วนจุดประสงค์รองคือเราก็จะได้อันดับเพิ่มขึ้นง่ายขึ้น เพราะว่าถ้าอยากจะได้แต้มเต็มนะ ก็คือ แปดสิบ เกมต่อวันนะคะ บางคนก็ได้ drop เครื่องขูดอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้ ยังไม่เจอ แต่เราก็ได้แบบเหรียญ อาร์ แอล ที Free มาเยอะเหมือนกันนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บ้าง ศูนย์จุดศูนย์ห้า บ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาเล็กไปแล้ว แต่ว่า Facebook ก็อย่างที่หลายๆคนจะได้เห็นแล้วว่าตอนนี้มีหลายๆช่องแนะนำตัวเกม NFT แล้วก็เกมไฟมากขึ้น ทางช่องเราเนี่ยก็เลยอยากจะทำให้แตกต่างมากขึ้นด้วยการแนะนำเกมที่เหมาะสมสำหรับสายฟรี หรือว่าแนะนำพวกเกมที่ลงทุนไม่ค่อยมาก ให้ดูว่าแบบแต่ละเกมอ่ะมันให้ผลตอบแทนเท่าไหร่บ้าง เพื่อให้เกิดความแตกต่างด้วย แล้วก็เพื่อให้ผู้เล่นหลายๆคนได้มีโอกาสที่หลากหลายมากขึ้น โอเค ทีนี้เรามาเริ่มเล่นกัน ก็ตอนนี้เขาบอกให้เล่น Cryptonoid กับ Flappy Bird ใช่ปะ โอ้โห เกมไม่ถนัดทั้งสองเลยอะ เขาจะเอาชนะ สิบห้า เกมเลยนะ สำหรับสองเกมนี้ โอเค หรือเราควรจะทำคลิปตะลุยวันอื่น <laughs> วันนี้เราอาจจะตะลุยได้ไม่เท่าไหร่ แต่ที่จริงอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องชนะแค่สองเกมนี้นะ ก็คือเราสามารถเอาแต้มแบบเล่น แปดสิบ เกม เกมไหนก็ได้ ได้เหมือนกัน ปล่อยหล่นเลยนะ เออ ปล่อยหล่น เฮ้ย เฮ้ย ทำไมไม่โดนอ่ะ โดนได้แล้ว เป็นไง ความแม่น เออ ช่วงนี้ก็อาจจะเห็นว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปถี่เหมือนเมื่อก่อน มีบอกไว้ในไลฟ์แล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะมีใครเข้าไปดูหรือเปล่า ก็คือนับจากนี้ไปสองเดือน ซึ่งก็เป็นช่วงที่ Rollercoins แจก Season Pass พอดีเลยนะ ก็คือนับจากนี้ไปอีกสองเดือนเราจะยุ่งมาก น่าจะได้กลับไปลงคลิปหนักๆเลย ก็คือช่วงมิถุนาแล้วอะไรอย่างงี้ แต่พอดีก็ ว้าย เออเนี่ย เกมนี้เราก็ไม่ถนัด ก็ค่อยๆแบบดึบๆปะ เออเนี่ย เฮ้ยมันยากนะเกมนี้ เอาจริงปะ เราเป็นคนไม่เก่ง Flappy Bird เลยเว้ย อ่ะ ก็คือ นั่นแหละ ที่มาลงคลิปวันนี้ก็เพราะว่าไม่ได้ลงนานแล้วเนี่ยแหละ ก็แบบคิดถึง คิดถึงท่านผู้ชม แล้วก็การทำ YouTube ที่แบบหามรุ่งหามค่ำ ถ่ายแล้วตัด ตัดแล้วอัดไมค์ อะไรอย่างเงี้ย หลายๆวันต่ออาทิตย์ อืม เหมือนกลายเป็นกิจวัตรไปแล้ว แล้วก็แบบเวลามีคนเข้ามาชื่นชมหรือว่าให้กำลังใจอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกแฮปปี้นะ ที่ได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับคนอื่น ไม่รู้ว่าประโยชน์มากหรือประโยชน์น้อย แต่ก็รู้สึกแฮปปี้กับตรงนี้ อ่า ทีนี้สองเกมนี้ทำไมโหลดนาน ปกติเกมแรกจะไม่นาน ไม่เป็นไรเราเล่นเกมอื่นไปด้วย เพราะเราต้องเล่นตั้ง แปดสิบ เกมนะวันเนี้ย แล้วเราอยากจะทำเวลาด้วย แล้วไม่อยากให้เกิน สองชั่วโมง ไม่งั้นคลิปจะยาวมาก เหมือนไลฟ์ เออแต่ตอนนั้นไลฟ์ไลฟ์ Rollercoins ก็คือไม่ค่อย work อะเพราะว่าตอนไลฟ์อะมันช้า เพราะว่ามันต้องเปิดหลายโปรแกรมไปพร้อมกันใช่ปะเฮ้ยนี่รู้สึกมันกระโดดเร็วขึ้นนะ เฮ้ย bug เกมโมเนี่ยแป๊บนึง เออมันช้าแล้วเราก็แบบเราก็กะจังหวะไม่ไม่ค่อยได้ใช่ปะ เฮ้ยแป๊บนึงนะมัน bug ออกแล้วเข้าใหม่ก่อน เออรู้สึกว่ามันช้าแล้วเรากะจังหวะไม่ถูก เราก็เล่นอะไรมันก็ตายหมดเลยเล่นไม่ผ่านสักเกม ลองอัดธรรมดาดูว่ามันต่างไหมที่จริงตอนนี้อยากทำคลิปอะไรรู้ไหม อยากทำคลิปแบบสอนตัดต่อใน Mac คือมันก็ไม่ได้ยากหรอกถ้าเกิดคนที่ใช้เป็นแล้ว แล้วว่ามันใช้ง่าย แต่ว่าตอนที่เราลองใช้แรกๆ ตอนที่ยังไม่ชินอะมันก็มีความแตกต่างเยอะ ก็เลยอยากจะแบบสอนพื้นฐานตัดต่อง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย คือทุกวันนี้ก็ใช้วิธีง่ายๆนั่นแหละ <laughs> ก็ไม่ได้ทำอะไรซับซ้อนหรอก แต่ว่าก็อยากให้แบบคนมาดูก็ได้ประโยชน์หลายๆอย่าง ไม่ใช่แค่ตัวเกม NFT แต่ว่าอาจจะได้แบบ trick ตัดต่อ trick อัดเสียงอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็คือยังไม่ได้เก่งนะ เพิ่งหัดทำเหมือนกัน ก็คือนี่เริ่มพูดมากแล้วนะ พูดมากอย่างกับเป็นไลฟ์แต่ไม่ใช่นะคะคนทำไมวันนี้เกมโหลดช้าจัง เหมือนคนเล่นเยอะเลยอะอ่ะ พอมาเน้นเล่นหลายเกมใช่ไหม มันมี quest ให้เล่นเวลาแปดสิบเกมอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็เลยกลายเป็นเล่นเกมที่ไม่เน้นแต้มแล้ว แต่จะเป็นเกมที่จบเร็วๆ ชนะง่ายๆหน่อยอะไรเงี้ย กับเกมที่เขาบังคับให้เล่น มันจะมีสองเกมนะที่เขาบังคับให้เล่นชนะ สิบห้า เกมต่อวัน แล้ววันนี้ก็มาแจ็คพอตเป็นเกมที่ไม่ถนัด แล้ววันที่มันเกมที่ถนัดวันนั้นอะก็ดันเน็ตไม่ดี เล่นแล้วก็แบบมันหยุดเองอะมันไม่ให้เราเล่นต่ออะเอองงเหมือนกันอ่ะแต่พอเราต้องเล่น แปดสิบ เกมทุกวันอันดับมันก็จะขึ้นเร็วนะ แต่พอดีเมื่อวันก่อนเราไม่ได้เล่น แต่ถ้าเล่นก็คือมันจะขึ้นเร็ว ตอนนั้นขึ้นไป สามหมื่น ต้นๆเลยนะ อันดับจาก สี่หมื่นหกพัน มั้ง แบบขึ้นไป สามหมื่น ต้นอะ เออ ก็คือขึ้นเร็ว ถ้าเราเล่นต่อเนื่องขยันอะไรมันก็จะขึ้นเร็วอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเราก็เป็นคนไม่ค่อยขยันหรอก เพราะว่ามีอะไรต้องทำเยอะ เย่ชนะแล้ว เกมนี้ก็แต้มสูงเห็นไหม ขึ้นไว ตั้งแต่ season pass มาก็ขุดเหรียญไวขึ้นนะ เพราะว่ามันมีโบนัสแจกเยอะ อยากรู้ว่าเพื่อนๆขุดเหรียญอะไรกันบ้างอะเมนบอกบ้างดิ ตอนที่ถ่ายไลฟ์รู้สึกว่า ด้วยความที่มันตัดต่อไม่ได้เนาะ เราก็พูดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย พูดแบบแก้ไขไม่ได้ ก็ก็มีติดขัดบ้าง แต่ก็กลายเป็นว่าพูดแบบไม่เกรงนะ ก็คือกลายเป็นการพูดไปเรื่อยๆ เล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ย มันก็สนุกคนละแบบกับการถ่ายคลิปธรรมดา ที่จริงก็ชอบทั้งสองแหละ เกมเราไม่ได้ทำหล่นนะทุกคน เราปล่อยหล่น เพราะเราจะยิงไง หืม ความแม่น เออ เราอาจจะเป็นคนใช้ Mac ที่มีเสียงลูกกลิ้งเยอะเนาะ เพราะว่าใช้เมาส์ ตอนนั้นที่ใช้ Mac แล้วก็เป็นเมาส์ที่แบบมีลูกกลิ้ง มันก็เลยแกรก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 แบบมันไม่เก็บเสียงอะเฮ้ย ดูนี่โหลดนานมากเลยอะโตน้อยกับ อุ้ย แฟปปี้ได้แล้ว โอเค สิบห้าเกม แฟปปี้ร็อกเก็ต จัดไป ก็คือวันนี้ดันเป็นเกมยากด้วยนะ เฮ้ย กลุ่ม เลเวลอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ยากหรอก แต่พอเลเวลหลังๆอะโอ้โห ช่วงนี้มีเกมเปิดใหม่เยอะมากเลยนะทุกคน ลองไปศึกษาดูเกม NFT นะ เราอะอยากทำรีวิวมาก แต่คือเราไม่มีเวลาเลยอะแต่ช่วงนี้เกมเปิดเยอะจริง คลิปตัวน้อยกับเฟซบุ๊กอ๋อโอเค เฮ้ยทำไมเกมนี้มันเหมือนมันบั๊กหรือมันปรับความเร็วหรือยังไง มันรู้สึกว่าแบบมันกระโดดไม่ปกติอะกะไม่ถูกเลยอะคือรู้สึกได้เพราะว่าพอเล่นบ่อยไง ก็เลยรู้สึกได้ว่าแบบมันมีอะไรบางอย่างแปลกๆ หรือว่าเน็ตเราไม่ดีหรือว่าคอมเราเป็นอะไรหรือเปล่า เออ เออ เป็นไง อ่ะ ดีได้แหละ แต้มเยอะด้วยเกมนี้โคตรดี อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่จบง่ายได้เหรียญไว แต่ได้เหรียญน้อย ก็อย่างที่บอกช่วงนี้เราเน้นจำนวนเกมเนาะ เล่นรายได้ก็เล่นๆไปก่อน เพราะว่าพอไปถึงเกมที่ เจ็ดสิบแปดสิบอะทุกเกมก็เลเวลจะเริ่มสูงละ ทีเนี้ยก็จะเริ่มยากแล้ว ก็เก็บเกมง่ายๆไว้ด้วย เราอยากรู้ว่าของที่มันจะแจก Free อะมันจะแบบมันจะดีไหมหรือมันจะกาก เอออยากรู้มาก มันก็คงไม่ได้ดีขนาดนั้น <laughs> นึกออกไหมมันของแจก Free ไง มันก็คงสู้คนที่เขาเติมไม่ได้ แต่ว่าก็อยากรู้ว่ามันจะได้ขนาดไหน ดีหรือว่ากากขนาดไหน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เออทุกคนเราเล่น Token Surfer ได้ดีขึ้นแล้วนะนิดนึง ซึ่งก็ดีเพราะว่ามันเป็นเกมที่ได้แต้มค่อนข้างเยอะ เราจะบอกทริคให้นะทุกคน เราอย่าลน พยายามกระโดดจังหวะเดียว เพราะถ้ากระโดดสองจังหวะมันจะกะไม่ถูก เออ นี่คือทริคของนางในความรู้สึกเรานะ เมื่อก่อนเราแบบลนอะเอ้าเฮ้ยจริงๆเราต้องฆ่ามันปะนะเมื่อกี้พอมันเห็นช่องว่างหรือว่าเห็นของอะก็จะลนแล้วก็จะกระโดดสองทีแล้วทีเนี้ยมันก็จะกะจังหวะไม่ถูกแบบเนี้ย <laughs> เออนี่คือการกะไม่ถูกหนึ่ง เห็นไหมคือมันก็เริ่มชนะง่ายขึ้นแล้วนะทุกคน คือรู้สึกว่าเกมพวกเนี้ยหนึ่งคือมันไม่ได้ยาก มันเป็นเกมที่เราต้องเคยเล่นๆกันมาบ้างแหละตอนเด็กๆ แล้วก็สองคือมันเป็นเกมที่ใช้ความคุ้นชินอะถ้าเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มชิน แล้วก็จะเล่นง่ายขึ้น โอเคเกมอะไรอีกดีอ่ะเอาง่ายๆ เล่นไปเล่นมาก็คือจะเริ่มสนุกอะทีเนี้ย พอเล่นบ่อยๆอะก็จะกลายเป็นกิจวัตรไปนะคะทุกคน เมื่อวานก็ต้องเล่นอันนี้ เมื่อวานก็ให้เก็บอันเนี้ยสิบห้าเกม ไม่ชนะได้แค่ประมาณสิบเกมอะเออแล้วก็ไม่ไหวแล้ว ยากเกินอะหลังๆใครทำได้ก็บอกเราด้วยนะ อ่ะ อันนี้ก็เริ่มจะแพ้อีกแล้ว เออ เออ ยังไง ยังไง อันนี้เพิ่งด่านแรกๆนะทุกคน เรา เราเล่นไม่เก่งเองแหละ โอเค มาละ เออ เป็นไงล่ะ ตอนเด็กๆจะมีเพื่อนที่ชอบชวนกันไปเล่นห้องคอมอะแล้วก็เล่นเกมแบบเนี้ยหนุกดี แต่ตอนหลังครูไม่ยอมให้เล่นเกมในห้องคอม ครูให้เล่นอะไรก็ได้ยกเว้นเกม ถ้าเล่นเกมอะครูก็จะไม่ได้ว่าอะไรหรอก แต่เขาก็จะเดิน เขาก็จะเดินมาปิด บางทีเขาก็ปิดจากเครื่องเขาได้เลยเว้ย แล้วตอนนั้นเราเด็กเราก็ไม่รู้เลยว่าอ้าวทำไมมันหายไปอะไรเงี้ยงงแต่ก็รู้แหละว่าครูแอบปิดเพราะว่ามันก็ไม่น่าจะมีใครที่คุมเครื่องเราได้ถ้าไม่ใช่เครื่องครูนึกออกปะแล้วก็แบบเฮ้ยครูทำไมแอบปิดเงี้ยก็แอบหันไปมองหน้าครูครูก็แบบทำเฉยอะทำแบบไม่รู้เรื่องแต่ที่จริงเขาแหละปิดครูผู้ชายจำได้เลยตอนหลังๆก็เลยไปห้องคอมเพื่อทำอย่างอื่นสมัยนั้นมันก็จะมีพวกเว็บเย็นตาโฟเว็บเด็กดีอะไรเงี้ยโหบอกอายุมากเว็บบอร์ดสมัยนั้นนะมันก็จะฮิตคนก็จะเข้าไปเถียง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 ด่ากันเด็กวัยรุ่นก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เหมือนเด็กสมัยนี้ที่เออเล่นพวกแอปโซเชียลพวกแบบทวิตเตอร์อะไรเงี้ยสมัยก่อนอ่ะมันไม่มีก็จะต้องเล่นในคอมแล้วมันก็จะเป็นพวกเว็บบอร์ดต่างๆแล้วก็ไปสร้างตัวตนอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตบางคนก็ดังมากเลยนะในเน็ตอ่าแท็กซี่ได้ละบางคนก็มีอิทธิพลมากในเน็ตบางคนก็แบบเกรียนๆอะไรอย่างเงี้ยเน็ตไอดอลยุคแรกๆก็น่าจะดังจากพวกเว็บเด็กดีอะไรอย่างงี้นะอ๋อแล้วก็จะมีสยามโซนแล้วก็จะมีพวกเกมออนไลน์คนก็จะเข้าไปคุยคุยกันเอาจริงนึกถึงยุคนั้นเหมือนกันนะแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีพวกเว็บต่างชาติเข้ามาพวก Facebook อะไรเงี้ยคนก็แห่ไปเล่นอันนั้นก่อน Facebook มันจะมี ไฮไฟ ก่อนแต่ ไฮไฟ มันทำยากมันต้องตกแต่งสีอะไรอย่างเงี้ยยากกว่าเฟซ Facebook ไม่มีสีอะไรเลยตอนนั้นที่ ไฮไฟ เข้ามาคนไทยก็เล่นมากที่สุดในโลกนะอันดับติดอันดับเลยนี่นี่แหละวันนี้นี่คือจะเป็นสิ่งที่เราจะทำตะลุย Season Pass อ่ะฮะช่วงนี้เราเบื่อเกมรถมากเลยทุกคนรู้สึกว่ามันวิ่งช้าอ้าวเฮ้ยอ๋อไม่ choose game คนเกมเนี้ยเราไปอ่านคอมเมนต์มาเขาบอกว่าให้เล่นเป็นวงกลม <laughs> วิธีการเล่นเกมเนี้ยคือเราอ่ะปกติทำเป็นวงกลมอยู่แล้วเว้ยเพราะว่ามันเร็วดีมันจบเร็วดีตามเวลาของมันอะแต่เราไม่รู้ว่ามันคือกฎของเกมนี้จริงๆเพิ่งรู้ก็เลยแบบพอไปด่านหลังๆที่มันเริ่มยากแล้วมันจับเวลาน้อยลงน้อยลงใช่ปะหลังๆเราก็เริ่มทำเป็นวงกลมวงกลมบ่อยขึ้นอะอ่าคนเล่นเกมเสร็จแล้วอย่าลืมกดรับรางวัลด้วยนะเดี๋ยวที่เล่นไปจะเสียเปล่า อุ๊ยหล่นเลย ช่วงนี้อากาศหนาวขึ้นมากเลยทุกคน ไม่รู้เกิดจากอะไร แต่หนาวนะ เทียบกับหน้าร้อนทั่วไปก็คือหนาวเลยอะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ก็ตอนนี้เราเล่นมาได้ถึงครึ่งทางแล้วนะคะ หรือว่าก็คือ สี่สิบ เกมนะ เหลืออีก สี่สิบ เกมแล้วเราก็จะได้รางวัลตรงนี้ ส่วนเกมที่เขาบอกว่าให้เล่นชนะ สิบห้า ครั้ง ตอนนี้เราเล่นได้อย่างละ ห้า แล้ว เหลืออีกอย่างละ สิบ ครั้งต่อเกมที่เราจะต้องเล่นให้ชนะ โอเค มาที่ Reward อีกครั้งหนึ่ง อยากให้ดูรางวัลที่ดีที่สุดของ Free ก็จะได้เป็นเครื่องขุดตัวนี้ Survivor แรงขุดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็ไม่ขี้เหร่นะสำหรับสายฟรี แต่ก็คือต้องขยันอย่างมากเลยแหละ <laughs> ส่วนสายเติมเงินก็คือเยอะกว่าอยู่แล้ว อ่า ทีนี้ก็มาตรง weekly offer ตัวนี้มันจะเป็นของราคาพิเศษที่จะมีให้ทุกอาทิตย์นะ ของก็หมดไวมาก แล้วก็ของมันจะค่อนข้างเจ๋งดีอะ ก็คืออยากได้ แต่อันนี้ก็คือแบบก็ต้องเติมเงินนะ หรือไม่งั้นคุณก็ต้องขยันอย่างมาก โอเค เราก็จะกลับไปเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งนะ เออ มาแล้ว ทีนี้ Cryptonoid กับ Flappy Rocket เนาะ โอเค ก็นั่นแหละ เดี๋ยวจะเล่นต่อให้ดูนะคะ เป็นการตะลุยนะ เวลาเหลือไม่เยอะแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราก็แบบไปทำอย่างอื่นมา โอเค อืม เออ แล้วก็ที่บอกว่าแบบอยากจะทำเกมสำหรับสายฟรีหรือว่างบน้อยด้วย อันเนี้ยก็คือรวมไปถึงอยากจะรีวิวพวกเกมที่ไม่ใช่เกม NFT ด้วยนะ แต่เป็นเกมธรรมดาทั่วไป ที่เป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ที่เราเล่นแล้วเรารู้สึกชอบ ง่ายๆก็อยากจะมามาตกคนอื่นไปเล่นด้วย <laughs> จะได้มีเพื่อนเล่นอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ ก็คือจะได้มีคนมาเมาท์มอยด้วย แล้วก็เออถ้ามันสนุกก็อยากจะแบ่งปัน อ่ะมัวแต่เมาส์อีกแล้ว เดี๋ยวไม่ชนะแน่รอบนี้ แต่ส่วนใหญ่ที่เราชอบเล่นอ่ะจะเป็น อุ๊ย ไม่ทัน ไม่โดน อ่ะ ที่เราชอบเล่นส่วนใหญ่จะเป็นพวกเกมออฟไลน์มากกว่าออนไลน์นะ แล้วก็เกมที่ชอบเล่นส่วนใหญ่เลยจะเป็นเกมนอกกระแสหรือว่าเกมที่เก่าๆหน่อย เกมที่ชอบเล่นนะ ก็จะเป็นพวกแบบสร้างเมือง สร้างฟาร์ม สร้างนู่น สร้างนี่ สร้างสวนสนุกอะไรเงี้ย สร้างโรงหนัง สร้างค่ายภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยแหละ คนก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักอะไรเงี้ย ก็อยากจะมาแนะนำเผื่อใครที่ชอบอะไรเหมือนๆกัน หรือว่าอาจจะไม่ได้ชอบ แต่ว่ามาดูแล้วเล่นแล้วแบบเฮ้ยน่าสนุกอยากเล่นมั่งอะไรเงี้ย ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ คนที่เล่นเกม NFT ได้ก็น่าจะต้องชอบเล่นเกมระดับหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหม วิชนะแล้ว นั่นแหละ เราก็หวังว่าแบบคนที่เข้ามาดูเขาจะได้สนุกแล้วก็ได้ประโยชน์อะไรอย่างนี้ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงแมวเราบ้างนะ เพราะเราเลี้ยงแมวอยู่ตัวหนึ่ง นางชอบมาแง้วแง้วหน้าคอม ต่อไป Flappy Rocket เนาะ พอเราเล่นไปสักพักเราก็จะเริ่มชินแล้วว่าไหม โอเคเดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมก็จะเล่นเกมอื่นไปด้วย มีใครเป็นเหมือนเราไหมเห็นแมวแล้วแบบจะซุกพุงดมพุงมันตลอดเลยอะยิ่งเวลาที่มันหลับแบบมันนอนหงายท้องแล้วขนพุงมันแบบปุยปุยยาวๆนุ่มๆชอบมากเลย เฮ้ยมันโหลดเร็วขึ้นแล้วทุกคน ตอนแรกมันโหลดช้ามากเลยอะมันน่าจะเกี่ยวกับจำนวนคนเล่นในขณะนั้นด้วยนะ ปูคืออันนี้ไหม ถูกปะ <laughs> มันคือปูใช่ไหม คือรูปมันก็ไม่ได้ชัด อ่า ต้องเล่นสิบห้าครั้งเลยเหรอ มันยากนะเนี่ยเกมเนี่ย ด่านหลังๆอะเออ ยกเว้นว่าถ้ามันจะกระโดดขึ้นไปข้างบนได้แบบนั้นอะมันก็ไม่ค่อยยาก นี่ ดวงแหละบางทีอะ เนี่ย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าดวงนะทุกคน แรงขุดเยอะนะช่วงเนี้ย ถ้าใครมีโอกาสหรือว่ามีเวลาว่างก็อยากให้เข้ามาเล่นช่วงนี้นี่แหละ ที่เขาแจกรางวัลเยอะๆ แต่ถ้าแบบเออเล่นแล้วมันได้แรงขุดได้โบนัสได้เครื่องขุด Free อย่างเงี้ยมันก็ มันก็น่าเล่นเนาะ บุมไป เออวันนี้รู้สึกว่าแบบดวงขึ้นหน่อย นี่ความแม่น ตลับมันเริ่มยากแล้วทุกคน มันแตกยากขึ้น ต้องโดนสองรอบถึงจะแตก แถมเป็นทุกอันเลยด้วย นี่แหละคือความยากของเกมนี้ แต่เราว่าเกมยิงอวกาศอะอันนั้นยาก เออเนี่ยมัวแต่พูด เฮ้ยทำไมฮิวเยอะ เกมนี้อย่างน้อยมันก็ยังมีฮิวให้ นี่ความแม่นความแม่น เฮ้ยมันยัง เฮ้ย ไปทางนู้นเลย เออ ไม่ทัน ไม่ทันอยู่ดี ขออีกรอบ อืม ความแม่น กลับมาที่ Token Blaster อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราว่าเกมเนี้ยยาก มันไม่มีฮิวเลือดให้ แล้วมันก็ยิงสู้เราได้ด้วย แรกๆมันไม่ยากหรอก มันไปยากหลังๆ เป็นเกมเดียวที่เราไม่สามารถชนะ สิบห้า เกมต่อวันได้ เกมเดียวเลย ขนาดเซิร์ฟเซิร์ฟอะอันนั้นยังได้นะ แล้วยิ่งด่านหลังๆ มันให้เวลาน้อยลง แล้วพวกเนี้ยมันตายยากขึ้นอะ เรารู้สึกว่าเกมเนี้ยสำหรับเราแล้วนะ ไปด่านหลังๆอะชนะไม่ได้เลยสำหรับเรานะ โอกาสชนะคือศูนย์ ศูนย์จ้า เมื่อกี้ก็คือเกมนี้นะ Token Blaster ของ Flappy Rocket ที่ต้องเล่นในคืนนี้แล้วนะ โอเคมาดูกัน ก็คือความเร็วของจรวดเนี่ยเพิ่มขึ้นนะบอกเลย แต่ความกว้างอะไรมันก็ยังพอได้อยู่ เออ ตุ่มเต็ม แล้วก็ระยะทางที่เราจะต้องไปถึงก่อนจะจบด่านอะมันไม่ได้ไกลมากไงสำหรับเกมเนี้ยนะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่โอเค เห็นไหมสำหรับใครที่ชอบเล่น แล้วก็อย่าลืมกดรับพลังด้วยนะคะ วันนี้ไม่มีของ drop ให้เราเลยหรอ เราอุตส่าห์ตั้งใจเล่น ไม่มีจ้า อยากได้เครื่องขุดจัง ก็มาที่ Choose Game อีกครั้ง นะ โอเค เข้าไปดูในหน้า Season Pass ก่อนว่า อ่า เรา complete Event สำหรับวันนี้ไปถึงไหนแล้ว อ่า เราเล่นครบแปดสิบ เกมแล้วนะ ก็กดรับรางวัลด้วย อย่าลืมนะคะ ก็ Flappy Rocket ส่วนเกมเนี้ย คือเราเล่นไม่ชนะอ่ะ มันถึงด่านที่แบบยาก แล้วเราก็เล่นเท่าไหร่ก็ไม่ชนะ วันนี้อาจจะพักแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้ก็น่าจะขึ้นเลเวลสามละ ก็น่าจะได้ตัวนี้ ถ้าได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟัง โอเค เดี๋ยววันนี้จะขอลาไปก่อนนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วก็จะขอไปฝึกวิชาเพิ่มนิดนึง <laughs> เพราะว่าลืมไม่ชนะจริงๆ ต้องรออีกทีนะ โอเค ไปแล้วค่ะ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ